สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดาราโดนโกง Forex ทรีดี มดดำยังไม่กล้าพูดชื่อ มดดำ เล่าคดีพิ้งกี้ Forex ทรีดี หลุดดาราคนหนึ่ง โดนแรง เอารูปให้ แต่ไม่กล้าพูด อุ๊ย มดดำคชาภาเล่าข่าวเรื่องพิงกี้สาวิกาเข้าคุก คดี Forex ทรีดี ก่อนบอกมีดาราคนหนึ่ง โดนโกงแรง จนน่าสงสาร ควักมือถือโชว์รูปกับดีเจบุ๊กโกะแต่ไม่ยอมบอกเอมมี่มรกตจนต้องชะงัก บอกคนนี้พูดไม่ได้ เดี๋ยวรถทัวร์มาจอดหน้าบ้าน วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกห้า รายการแฉ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ข่าวแรกของรายการ มดดำคชาภารายงานข่าวเรื่องพิงกี้สาวิกา ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัว ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี เนื่องจากผู้เสียหายมีจำนวนมาก และมีมูลค่าความเสียหายประมาณ สองพัน ล้านบาท จากนั้นได้ย้อนคลิปที่พิงกี้มาออกรายการเมื่อปีที่แล้ว เมื่อถามเธอว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ตอนนี้เงินเก็บไม่เหลือเลย พิงกี้ตอบว่าความรู้สึกจริงๆ ตอนนี้คือไม่รู้สึกอะไรเลย คนเราต้องล้มไปถึงจุดต่ำสุดก่อน แล้วมันจะมีแรงเหวี่ยงเด้งขึ้นมา เหมือนลูกบาสที่เด้งลงพื้น โดยตอนนั้นพิงกี้บอกว่าตนเองเป็นผู้เสียหาย เนื่องจากพี่ชายชวนให้เอาเงินไปร่วมลงทุน สิบ ล้านบาท ทำให้เงินที่เก็บมาเป็นสิบ สิบล้านบาท ลงหมดหน้าตักจนเงินหมดเลย จนต้องมาไลฟ์ขายของเป็นแม่ค้าออนไลน์ร่วมด้วย มดดำพูดอีกว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าคดีจะเป็นยังไงต่อไป ความจริงแล้วมีอีก สิบเก้า คน เป็นนายแบบหลายคนเลย คนอาจคิดไม่ออกว่านายอภิรักษ์คนต้นเรื่องคดี คือคนไหน จริงๆแล้วเขาเป็นเด็กเชียงใหม่ เคยมาออกรายการเราด้วย ตอนนั้นย้อนไปสักเกือบสิบปีที่แล้ว เขาศัลยกรรมบ่อยมาก กระทั่งโด่งดังจากการทำศัลยกรรม กระทั่งเขาเป็นเจ้าของ Forex ทรีดี ที่มีมูลค่าความเสียหายตอนนี้ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ผู้เสียหายประมาณ เก้าพันห้าร้อย คน จากเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เขาอายุไม่ถึง สามสิบ ปีด้วยซ้ำ ทำไมคนถึงเชื่อและกล้าเอาเงินไปให้เขาตั้ง สองถึงสามพัน ล้านบาท ดาราเสียหายกันเยอะ ดาราระดับซุปตาก็ยังตกเป็นผู้เสียหายด้วย เพราะเอาเงินไปลงทุน คิดว่าจะได้เงินกลับมาอีกหลายเท่า แรกๆมันก็ได้คืนจริง แต่หลังๆก็ไม่ได้ จนกลายเป็นผู้เสียหาย เล่าข่าวอยู่ดีๆ มดดำก็เปิดประเด็นถึงดาราคนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้เช่นกัน โดยบอกว่ามีดาราหลายคนที่โดน ถ้าเอ่ยชื่อแล้วจะตกใจ คนนี้ก็โดนนะ คนนี้ตอนมาใหม่ๆน่าสงสารที่สุด มดดำพูดพร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกง แล้วเปิดรูปให้ดีเจบุ๊กโกะดูภาพ จากนั้นบุ๊กโกะก็ร้องอ๋อขึ้นมา จังหวะนั้นเอมี่มรกตซึ่งยืนอยู่อีกฟากพูดขึ้นมาว่าอ๋อกันอยู่สองคนใครอ่ะเอามาดูซิมดดำแต่มดดำหัวเราะแล้วบอกว่าคนนี้บอกไม่ได้ทางด้านดีเจบุโกะก็ยืนยันว่าคนนี้บอกไม่ได้ถ้าเกิดแม่พูดปุ๊บรถมาจอดหน้าบ้านเลยทำเอาบรรยากาศตอนนั้นชะงักไปชั่วครู่แต่ละคนเหมือนทำหน้าไม่ถูกก่อนที่เอมี่จะบอกว่าตัวเองขอไม่รู้ดีกว่าจากนั้นทั้งสามคนก็เล่าข่าวต่อไป แต่งานนี้ไปสะดุดต่อมเผือกของคนดูเต็มๆชาวเน็ตต่างอยากรู้ว่าคนที่มดดำพูดถึงเป็นใครถึงขั้นต้องเก็บเป็นความลับเพราะกลัวโดนทัวร์มาลงขนาดนั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกระปุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ